สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้เราพามาชมการทดสอบระบบ ของเครื่องอัดฟางจอห์นเดียร์ 336 ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับจากนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เข้ามาจองเครื่องจากทางร้านเรานะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบระบบก่อนนำส่งลูกค้านะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางเอาไว้ใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับตอนนี้ยังมีหลายคันให้เลือกอยู่ เครื่องอัดฟางจอห์นเดียร์นะครับถือว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็ ขายดีนะครับจากทางร้านเรานะครับโดยเฉพาะจอห์นเดียร์ 336 นะครับ ลูกค้านะครับค่อนข้างนิยมนะครับ เราเช็คนะครับแล้วก็เก็บสีใหม่ให้ลูกค้านะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับตอนนี้เหลือจอห์นเดียร์อีกหนึ่งคันนะครับถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาชมที่ร้านหรือว่าโทรสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0879579453 0935732101 นะครับทางร้าน มี2เบอร์โทรเท่านั้นนะครับ ขนาดก้อนฟางของจอห์นเดียร์ 336 นะครับเป็นขนาดก้อนใหญ่นะครับใครที่มองหาก้อนใหญ่เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็มีจอห์นเดียร์นะครับแล้วก็อินเตอร์แมสซี่นะครับถ้าสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามนะครับหรือว่า สอบถามทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับสามารถ inbox หรือว่าส่งข้อความมาได้เลยนะครับ ราคาเครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับราคาเริ่มต้นที่ 185,000 บาทนะครับถ้าสนใจนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับ คันนี้นะครับเงาเงาฉ่ำๆแน่นอนนะครับ ทุกคันนะครับที่เราเก็บสีนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าสนใจเครื่องอัดฟางที่เก็บสีนะครับ หรือไม่เก็บสีนะครับทางร้านก็มีนะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านลุงหงานะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่เลือกซื้อเครื่องจากร้านลุงหงานะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็ทยอยจัดส่งลูกค้าเรื่อยๆนะครับ อยากได้เครื่องอัดฟางเอาไว้ใช้งานนะครับ ต้องลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ